เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์ขุดเหรียญครับ เจ้าตัวของเหรียญ TRX นะครับ เว็บไซต์นี้สามารถ ทำการถอนได้ จริงนะครับคือผมลองใช้แล้วนะครับว่า เว็บไซต์เนี่ยใช้งานง่ายมากนะครับ แค่ เพื่อนๆสมัครนะครับ สมัครที่ตามลิงก์ที่ผม ทิ้งไว้ให้นะครับ แล้วก็ ทำการฝาก ทำการฝากเหรียญเนี่ยประมาณ ห้า เหรียญ TRX นะครับ ขั้นต่ำคือ ห้า เหรียญ TRX เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถถอนได้ทุกวันนะครับ ถอนได้ทุกวันนะครับ โดยที่ทางเว็บไซต์เนี่ยจะแจก เจ้าตัวเหรียญเนี่ยที่ขุดได้แต่ละวันเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ท่านเพื่อนฝากเยอะก็จะสามารถถอนได้ เยอะนะครับ ถ้า ฝากน้อยนะครับขั้นต่ำห้าเหรียญเนี่ยเหมือนผมเนี่ยก็จะถอนได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ห้า ศูนย์จุดสี่ห้า เหรียญ TRX ต่อวันนะครับ ก็ลองมาสมัครกันดูนะครับ วิธีสมัครง่ายๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็ กดไปที่ ที่สมัครตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เอาละครับเมื่อเพื่อนๆเข้ามาหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆใส่ รายละเอียดกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับว่า จะเป็นขั้น ตัวแรกนะครับ ตัวแรกให้เพื่อนๆใส่ mobile number ก็คือ เบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับไอ้ตัวนี้นะครับ นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ยจะเป็น password นะครับ password สำหรับล็อกอินเข้า เข้าใช้ เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ ตัวที่สามเนี่ย นะครับตัวที่สามเนี่ยก็จะเป็น ยืนยัน password ที่ใส่ขั้นตอนแรกนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับตัวตัวโค้ดเนี่ย ตัวโค้ดเนี่ย ส่วนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ ส่วนตัวตัว ตัวนี้นะครับตัวโค้ดตัวนี้เนี่ยไม่เป็นไรครับไม่ไม่เกี่ยวนะครับเป็นเป็นแค่รหัสเชิญ ที่เพื่อนๆทำการล็อกอินเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ อีกตัวนี้นะครับ ให้ใส่ตัวเลขนะครับ ที่เพื่อนๆมองเห็นนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับกรอกลงไปนะครับ ก็กรอกลงไปตรงนี้นะครับ แค่นี้เองครับเพื่อนๆก็กด เพื่อนๆกรอกข้อมูลครบถ้วนเสร็จแล้วนะครับ ก็กด ตรงนี้ได้เลยนะครับ Set up นะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบครับ เอาละครับ เมื่อเพื่อนๆกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆล็อกอินเข้า ใช้งานระบบนะครับ นะครับเมื่อเพื่อนเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ ไม่ต้องไม่ตกใจนะครับ มันจะมี รูปหน้าต่างตัวนี้เด้งเด้งเด้งขึ้นมานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือเขาจะบอกรายละเอียดว่า อันเพื่อนฝากเยอะเนี่ยเปอร์เซ็นต์การถอนเนี่ย ก็จะเยอะนะครับ ถ้าฝากน้อยเปอร์เซ็นต์การถอนเนี่ย ก็จะน้อย ไปด้วยนะครับ คือ ในการถอนแต่ละวันของเพื่อนๆนะครับ คือขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ห้า TRX นะครับ ก็ลองฝากดูก่อนนะครับว่า จำนวนที่ฝากเข้ามาห้า TRX เนี่ยสามารถถอนได้จริงหรือไม่นะครับ แต่ตัวผมเนี่ยถอนออกไปแล้วนะครับว่า แค่ฝากห้า TRX เนี่ยก็ถอนได้นะครับ พอมาถึงหน้านี้ครับให้เพื่อนๆทำการฝากเหรียญนะครับ ให้เพื่อนๆทำการฝากเหรียญนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ Deposit นะครับทำการฝากเหรียญนะครับ เมื่อเพื่อนมาหน้านี้นะครับก็จะบอกว่า ให้เพื่อนเลือกนะครับ เลือก Basic หรือว่าเป็น ของโปรโมชั่นนะครับทางเว็บไซต์นะครับ ส่วนตัวผมก็เลือก ของเจ้าตัว Basic นะครับ คือ เลือกตัวนี้นะครับ เลือกตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ เพื่อนๆก็กดเขาคลิกเข้ามาแล้วก็เพื่อนๆ copy นะครับ copy address นะครับ ที่ต้องการฝากนะครับ เพื่อเอาไปฝากเหรียญเจ้าตัว TRX นะครับ ก็กด copy ตัวนี้นะครับ copy แล้วก็ไปที่กระเป๋าของเพื่อนนะครับ แล้วก็ทำการฝากเหรียญนะครับ เพื่อนเพื่อนฝากเหรียญเสร็จแล้วนะครับ มัน เหรียญก็จะเข้ามา ตรงที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ รอนะครับรอ รอถอนได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนฝากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวิธีการถอนเนี่ย ส่วนวิธีการถอนนะครับ เพื่อนๆให้มา ให้มากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ ตรงที่ตรงกระเป๋านะครับ ตรงกระเป๋าของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ มากดคลิกคลิกรับนะครับ คลิกรับเหรียญในแต่ละวันนะครับ เพื่อนๆต้องถอนออกนะครับ ในแต่ละวันเพื่อนๆเนี่ยต้องทำการถอนออกนะครับ ถ้าไม่ถอนออกก็ จะไม่ได้เหรียญตรงนั้นไปนะครับ อ่านี่คือยอดขั้นต่ำที่ผมฝากนะครับ คือ ห้า TRX นะครับ ที่ผมฝากเข้ามาแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดการถอนเนี่ยผมถอนออกไปแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับ วิธีการถอนนะครับ ก็ให้เพื่อนเข้ามาตรงที่ withdraw ตรงนี้นะครับ การคลิกเข้าไปนะครับ ขั้นตอนแรกเลยครับให้เพื่อนๆนะครับใส่ จำนวน ที่อยู่จำนวนสำหรับการถอนนะครับ จำนวนสำหรับการถอนก็ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ เป็น daily withdraw limit นะครับสำหรับการถอนแต่ละ แต่ละวันของเพื่อนๆนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ย สามารถถอนได้ ยอดถอนเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับ ส่วนของผมก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า เหรียญนะครับสำหรับการถอนในครั้งนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ให้เพื่อน เพื่อนๆใส่จำนวนตรงนี้นะครับ เมื่อใส่จำนวนเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้นะครับอีกช่องหนึ่งครับ ก็จะเป็น ช่องที่อยู่ address ของกระเป๋าของเพื่อนนะครับ ที่จะถอนเข้านะครับ ส่วนตัวผมก็ใช้ของเจ้าตัวของ กระเป๋า Bitkub นะครับ ก็ไปที่ wallet ครับ เลือกนะครับ เลือกสำหรับการฝากนะครับ เลือก เลือกฝากนะครับ แล้วก็ กดตรง Copy นะครับ Copy ที่อยู่ ส่วนช่องนี้นะครับ ช่องนี้ครับก็จะเป็น ช่องนี้ก็จะเป็นใส่ password นะครับ password ของเพื่อนๆที่ ทำการล็อกอินเข้าระบบตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ทำการกด confirm ไปนะครับ เสร็จแล้วครับก็รอรับเหรียญ เข้ากระเป๋าได้เลยนะครับ จำนวน ขั้นต่ำในการฝากนะครับของเจ้าตัวเว็บไซต์นี้ก็อยู่ที่ห้าเหรียญนะครับ ส่วนใครที่สนใจก็ลองมาสมัครกันใช้กันดูนะครับ ว่า ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ต่อแล้วก็ถอน ได้จริงนะครับ ส่วนลิงก์ด้านล่างผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันครับ